ครับวันนี้ตามมาดูคลิปการเรียนการสอนของช่างยิว วันนี้ทำกุญแจประตูกระจกแบบฟัน7ฟัน เมื่อกี้ทำกุญแจ ระบบลูกปืน ผ่านไปแล้วก็คือเป็นประตูกระจกแบบลูกปืน ครับ หรือจากประตูกระจกแล้วมาทำฟันไหนขอดูลูกกุญแจหน่อยครับ เนี่ยครับ ความหมายก็คือลูกเดียวแล้วไม่เสียด้วย จากที่นั่งเรียนเมื่อเช้าก็ พอมาเรียนกุญแจระบบฟันดูเหมือนไม่มั่นใจ เพราะสำคัญสุดคือประตูกระจก2บานนี้ ไม่ใช่แค่ทำแล้วไขได้อย่างเดียว ต้องทำพอดีเป๊ะ จะไขได้ทั้งสองฝั่ง ถ้าทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งพลาด ไขคล่องอีกข้างหนึ่งไม่คล่อง ก็ไม่ได้ครับ ลองดูทดสอบสิครับช่างยิว เนี่ยครับ อีกฝั่งสิครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีความ รู้เกี่ยวกับช่างกุญแจเลย หรือช่างทางช่างเลย เพิ่งเรียนจบมา ทางระบบการศึกษาปกติ ครับเนี่ยครับ ทำเองแล้วครับเป็นไงครับตะไบเองทำเองหมดเลย <laughs> รู้สึกยังไงครับช่างยิว
รู้สึกมั่นใจนะครับ
ครับก็ค่อยๆมั่นใจไปทุกวันนะเพราะว่าเราจะสอนแบบ เน้นจริง ก็คือผู้เรียน จะผู้เรียนกับผู้สอนก็จะต้องประกบกันเรียกว่าเรียนตัวต่อตัวครับ มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามได้ เพราะไม่ใช่การอบรมครับที่นี่คือการสอน เน้นตัวต่อตัว การอบรมคือหลายๆคนและนั่ง ผู้สอน ผู้เรียนเป็น10แต่ผู้สอน1คนนั้นเรียกการอบรมครับ จะต่างกันครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ